ผลบุญกับความโสดและชีวิตคู่ ไม่เจอคู่แท้เลย โชคดีกว่าเจอคู่เทียมหลายคน พุทธศาสนาสอนวิธีทำบุญไว้ทุกแบบ ไม่ว่าบุญเดี่ยวหรือบุญคู่ เมื่อพบความรักในจิตของตนเอง คุณจะแทบไม่แคร์แล้วว่า เมื่อใดรักแท้ถึงจะมา เบื่อชีวิตคู่ เพราะขาดบุญร่วมกัน เบื่อชีวิตโสด เพราะขาดบุญเดี่ยว ความเบื่อชีวิตแทบขาดใจ คือสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าหมดบุญในชีวิตแบบนั้นๆ พุทธศาสนาสอนวิธีทำบุญไว้ทุกแบบ ไม่ว่าบุญเดี่ยวหรือบุญคู่ ถ้าก้มหน้าก้มตาบำเพ็ญบุญแบบหนึ่งๆมามาก ก็จะรู้สึกว่าบุญแบบนั้นทำง่ายไม่น่าเบื่อ คิดให้ไม่ใช่รอรับ ความจริงก็คือ พวกเราลิ้มรสแห่งความรักได้โดยไม่ต้องรอคอยให้ใครมาถึงตัวเสียก่อน เพียงคุณตั้งความคิดไว้ในทิศทางที่จะปรารถนาดีกับคนอื่นได้ คุณก็อยู่กับความรักเดี๋ยวนั้นแล้ว เมื่อพบความรักในจิตของตนเอง คุณจะแทบไม่แคร์แล้วว่าเมื่อใดรักแท้ถึงจะมา แต่ใครต่อใครจะเริ่มแคร์มากขึ้นว่าเมื่อใดคุณจะรับรักพวกเขาสักที สวดมนต์แบบให้ไม่ใช่สวดแบบร้องขอ เจริญสติจนปลื้มใจในรสวิเวกทางจิต เบื่อชีวิตเดี่ยวก็หัดสวดมนต์เปล่งเสียงสวดเต็มปากเต็มคำราวกับอยากให้พระพุทธรูปท่านมีความสุข มีบุญอย่างหนึ่งที่ช่วยให้อยู่คนเดียวได้อย่างเป็นสุข บุญนั้นคือการฝักใฝ่ในสมาธิ เจริญสติจนปลื้มใจในรสวิเวกทางจิต หากบำเพ็ญบุญมาในทางนี้ก็จะไม่มีความเหงาเข้าครอบงำได้ อยู่คนเดียวได้อย่างแสนสำราญ สละความเกี่ยวพันออกจากใจได้ไม่อะไรเลย เจ็บหนักมาไม่อยากมีใครอีก อยากอยู่เป็นโสดอย่างเป็นสุข ทำอย่างไรดี ทำบุญทุกครั้งเพื่อให้มีความสุข เมื่อใดทำบุญแล้วมีความสุขได้ ให้อธิษฐานว่า ขอผลบุญจงดลให้ใจเราเข้มแข็ง และเป็นสุขได้กับการอยู่เป็นโสดคนเดียว เพื่อเอื้อให้เข้าถึงพระนิพพานโดยง่าย อธิษฐานไม่กี่ครั้ง จะรู้สึกดีอยู่กับตัวขึ้นมาเองครับ พบรักแท้ว่ายากแล้ว เหมือนโชคดีเหลือเกินแล้ว แต่ความจริงคือพบทางพ้นทุกข์นั้นยากกว่า และโชคดีกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้ เพราะความรักเป็นสิ่งที่เจืออยู่ด้วยความว้าวุ่น และต้องยุติลงด้วยการจากเป็นหรือจากตาย แต่ความพ้นทุกข์มีแต่ความสงบที่เต็มบริบูรณ์ กับทั้งเป็นอมตะอย่างแท้จริง ไม่มีการพรากจากอีกเลย บุญเป็นของเพิ่มใหม่ได้เรื่อยๆ ไม่ใช่หมดแล้วหมดเลย ทำใหม่ก็สุขใหม่ได้ทุกวัน ผิดหวังจากใครกี่คน ชดเชยได้ด้วยความสมหวังจากธรรมในตนคนเดียว